เรื่องของสภาพอากาศจริงๆก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่กระทบต่อเกษตรกรนะคะ อย่างช่วงใกล้หน้าแล้งแบบนี้ผักหลายชนิดเนี่ยก็บางชนิดก็ปรับราคาขึ้นไปรอแล้วยังไม่ทันแล้งเลยนะคะ อย่างมะนาวเนี่ยคุณผู้ชมมีรายงานว่าตอนนี้ลูกละ 8-10 บาท ถั่วฝักยาวนี่ 90 บาทนะคะ บางรายการเนี่ยปรับราคาขึ้นพร้อมกันนะคะคุณสิริมา
ค่ะพอขึ้นพร้อมกันแบบนี้ก็กระทบเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่ชอบกินผักหรือว่าคนที่ชอบกินเปรี้ยว
ครับ
เรารายงานกันอีกแล้วนะคะว่ามะนาวแพงเนี่ยค่ะเพราะรู้สึกว่ามันจะวนๆแบบนี้กลับมาเรื่อยๆซึ่งถ้าหากว่าใครจำได้ถ้าเราบอกว่าสนับสนุนให้ปลูกมะนาวไว้กินเองเนี่ยป่านนี้คงเก็บไปได้หลายรอบแล้วนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกไป
อืมใช่ อืม ครับ
8-9 บาทต่อลูกเนี่ยค่ะต่อผลอยู่ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาที่ตอนนี้ทางพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกนะคะบอกว่ามีผลกระทบมากๆก็เลยอยากจะให้รัฐช่วยแก้ไขปัญหาซึ่งกรมการค้าภายในบอกนะคะว่าเตรียมรองรับเอาไว้เหมือนกันคาดว่าสถานการณ์ราคามะนาวเนี่ยมีแนวโน้มสูงขึ้นอีกค่ะ ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะใกล้ๆหน้าแล้งแบบนี้วัตถุดิบที่เขาบอกว่าเอาไปประกอบอาหารจานแซ่บเนี่ยราคามันแพงขึ้นราคามะนาวถั่วฝักยาวปรับราคาสูงขึ้นค่ะมะนาวแป้นราคากิโลกรัมละ130 บาทปกติเนี่ยราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ 60-70 บาทเท่านั้นขึ้นมา1เท่าตัวนะคะส่วนถั่วฝักยาวได้ปรับราคาสูงขึ้นที่กิโลกรัมละ90 บาทก่อนหน้านี้อยู่ที่50 บาทเท่านั้นแต่ว่าผู้บริโภคอะค่ะมีกำลังซื้อเท่าเดิมรายได้เท่าเดิมพ่อค้าแม่ค้าก็เลยบอกนะคะบอกว่าต้องชี้แจงให้กับผู้บริโภคได้เข้าใจเพราะตอนนี้เนี่ยค่ะของแพงขึ้นรายได้ได้เท่าเดิมก็กระทบกับยอดขายของเขาเหมือนกันค่ะ
ข้าวหน้าแล้งเป็นมะนาวแป้นครับมะนาว130ครับประมาณลูกละ7 บาทครับตอนนี้กิโลละ90 บาทครับหน้านี้ก็ตกกิโลหนึ่ง60 บาท
ก็แพงแบบนี้นะคะที่ยะลาเขาบอกว่าปลูกมะนาวแป้นไม่ค่อยออกผลก็ต้องเอามาจากพื้นที่ต่างจังหวัดก็เอามาจากราชบุรีนครปฐมแล้วก็สงขลานอกเหนือจากการส่งมาจากนอกพื้นที่ก็ต้องบวกค่าขนส่งไปด้วยนะคะส่วนแม่ค้าส้มตำที่เขาไปซื้อ วัตถุดิบที่อยู่ในตลาดเขาบ่นอย่างนี้นะคะบอกว่าของแพงมากเกือบทุกอย่างเลยมะนาวแล้วก็ผักแพงขึ้นที่ร้านเนี่ยยังคงขายส้มตำปกติแล้วก็ใส่ความแซ่บเหมือนเดิมนะคะที่ร้านเนี่ยขายส้มตำครกละ50 บาทยังไงก็ยังไม่ปรับราคาขึ้นแต่ส้มตำ50 บาทก็ราคาไม่ธรรมดานะคะคุณผู้ชมแต่ยอมรับนะคะว่าได้รับผลกระทบจากวัตถุดิบที่แพงขึ้นเขาก็เลยเลี่ยงค่ะเลี่ยงยังไงลองไปฟังดูค่ะ
ค่ะ
นาวซื้อเป็นลูก
ลูกเท่าไหร่ครับ
ตกนี้ตกห้าแต่ใช้น้ำมะขามแทน
เขาก็ใช้น้ำมะขามกับมะนาวรวมกันนะคะก็คือว่ามันจะช่วยทำให้ความเปรี้ยวเนี่ยมันคงเปรี้ยวเหมือนเดิม
อืม ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็คือเอาน้ำมะขามเนี่ยมาผสมด้วยช่วยให้ลดต้นทุนได้นะคะ
ค่ะแต่ว่าส้มตำมันก็ต้องใช้ถั่วฝักยาวมันก็แพงเหมือนกันเนาะ
คุณ ค่ะ นั่นใช่ค่ะที่เขาบอกนะคะว่าเป็นวัตถุดิบที่เอาไป ทำจานแซ่บเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแพงพอแพงพร้อมๆกันปุ๊บเนี่ยกำไรมันก็ลดลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนคุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่ากรมเนี่ยเตรียมพร้อมรองรับสถานการณ์เอาไว้อยู่แล้วเพราะคาดการณ์อยู่แล้วนะคะว่ามะนาวเนี่ยจะมีแนวโน้มแพงขึ้นราคาเบอร์ 1 เบอร์ 2 เฉลี่ย 5-7 บาทในกรุงเทพมหานครนะคะจากเดือนก่อนอยู่ที่3บาท90 สตางค์ถึง4บาท50 สตางค์ตอนนี้ได้ทำให้ทางตลาดค้าส่งเนี่ยเข้ามามีส่วนช่วยเหลือค่ะโดยประสานสมาคมตลาดกลางส่งสินค้าเกษตรไทยก็คือตลาดสีเมืองตลาดไทยและตลาดสี่มุมเมืองเชื่อมโยงผลผลิตมะนาวจากตลาดกลางออกไปขายในชุมชนนะคะโดยเฉพาะร้านที่ต้องใช้มะนาวหรือว่าวัตถุดิบในราคาขายส่งก็เดี๋ยวจะไปส่งให้ถึงที่ในชุมชนกว่า100 จุดทั่วกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยนะคะจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสาเหตุก็แน่นอนนะคะคุณวีริศสภาพอากาศที่ตอนนี้แปรปรวนหนาวกระทบแล้งไม่เอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโตของมะนาวแล้วก็มีฝนตกชุกน้ำท่วมในบางพื้นที่แหล่งผลิตบางที่ก็เลยไม่สามารถปลูกได้นะคะผลผลิตมะนาวเสียหายตอนนี้ก็ยอมรับเลยว่ามีแนวโน้มที่จะแพงขึ้นนะคะส่วนคุณผู้ชมคนไหนอยากให้กรมการค้าภายในเอามะนาวไปขายหรือว่าอยากจะร้องเรียนเหมือนเดิมนะคะ1569โทรไปได้นะคะนี่เป็นสถานการณ์ราคาที่เป็นราคาสินค้าที่หลายคนบอกว่ามันวนมาอีกแล้วอ่ะ
ครับ อืม อืม ครับ ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าทางกรมการค้าภายในไม่เร่งวางแผนรับมือเนี่ยมันก็จะมีผลเช่นเดียวกันอย่างคนที่จะไปกินส้มตำเนี่ยก็ต้องการความแซ่บใช่ไหมแต่
อืม
ค่ะ
พอกินเข้าไปแล้วมันไม่เปรี้ยวถึงใจเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบต่อความรู้สึกเหมือนกันนะ
อืม ครับ
อืม